รถคันนี้ผมก็ไม่ได้ขัดมาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว แล้ววันก่อนเอาไปเข้าศูนย์ให้เขาขัดเคลือบสีก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ วันก่อนผมไปงานสถาปนิก หกเจ็ด มาแล้วก็ไปได้ผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม มาเพียบเลยจากบูธของ SKI หรือว่า สกี นะครับ ผมก็เลยจะเอามาขัดเคลือบรถให้ดู แล้วผมก็จะแนะนำแหล่งที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม แล้วก็เครื่องมือแบบครบๆ แล้วก็ราคาถูกด้วย เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่งานสถาปนิก หกเจ็ด นะครับ ที่ อิมแพค เมืองทองธานี แล้วก็ตรงนี้ผมอยู่ที่บูธของ SKI หรือว่า สกี นะครับ ผมเห็นเขามีขายผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขามีขายอะไรบ้างนะครับผม ครับผมก็โชคดีมากเลยครับ ผมเข้ามาในบูธเนี่ยก็เจอทางคุณหนุ่มที่เป็น ซี อี โอ ของทาง SKI ใช่ไหมครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าผมอยากรู้ว่าที่ SKI เนี่ยมีขายอุปกรณ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม ในกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับผมก็เราเป็นเว็บไซต์ที่รวมเครื่องมือช่างและฮาร์ดแวร์แล้วก็อุปกรณ์ maintenance ซ่อมบำรุง safety ต่างๆไว้นะครับเราเป็นเว็บที่มีแสนรายการเลย partner เราก็คือแบรนด์ที่ขายดังๆในประเทศไทยอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย แบรนด์เรามีสินค้าตั้งแต่ basic เลย
ครับ
จนถึงเกรดยากๆของหายากๆแล้วก็งาน safety
อ๋อ
งาน safety เนี่ยเอ่อเราดูแล อยู่หลายส่วน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึง
ครับ
safety สาม เอ็ม ออนไลน์เนี่ย
ครับ
ที่ ski dot co dot th เนี่ยสะดวกสบายเลยเพราะเราเป็น warehouse แบบ fulfillment
อ่า
ชิ้นเดียวส่งเยอะๆเป็นองค์กรซื้อก็ส่ง
ครับผม
ครับผมดูได้เลยว่าสินค้า safety ของ สาม เอ็ม เนี่ย เขาเรียกว่าครบทั้งตัว
มีพวกผลิตภัณฑ์ สาม เอ็ม ที่เกี่ยวข้องกับรถอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้บอกเลยว่า งาน automotive เป็นหมวดใหญ่ของทางนี้เชิญทางนี้ได้เลยฮะ
โอเคครับ ครับ
car care ของ สาม เอ็ม เนี่ยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว
ครับผม
ว่า คนรักรถก็ใช้ของดีหน่อย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเขาไม่กล้าใช้อะไรที่มากัดสีรถเขาหรือว่าทำให้รถเขาเป็นรอยหรือว่าสินค้า
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
สาม เอ็ม ก็เลยเป็นสินค้าที่ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับผม
ในเว็บไซต์แล้วก็มีพร้อมในทุกหมวดของทั้งเป็นเรื่อง car wax นะครับ ฉีดเบาะฉีดยางนะครับแล้วก็หล่อลื่นอเนกประสงค์
ครับ
สินค้าหมวดของ สาม เอ็ม กว่ากว่าร้อยรายการที่เป็น automotive เขาเรียกเราเป็น Exclusive ในเรื่องนี้เลยที่ที่กระจายสินค้าในส่วนนี้แล้วก็กระจายเข้าไปในหลายๆในหลายช่องทางการจัดจำหน่ายในประเทศครับผม
ครับ ครับผม หมายความว่าตรงนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับ
เออจริงๆมีอีกเป็นร้อยรายการเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ถ้าเป็นเฉพาะงานรถนี่เป็นร้อยๆรายการครับ
อ๋อครับ
คอมมาที่เป็นพุกติดต่างๆนะครับกาวกรรไกร stationery เทป basic ทั้งหลายครับน้ำยานี่เราครบเลยกว่า
ครับ
ถ้ากลุ่ม automotive เป็นร้อยรายการน้ำยาฝั่งนี้ก็เป็นร้อยรายการในโกดังมีสต็อกพร้อมทุกรายการ
ครับ โอเค คราวนี้คุณหนุ่มครับ คือผมเห็น สินค้า สาม เอ็ม เนี่ยคือเรียกว่าแทบจะครบทุกหมวดเลยเนี่ย
ครับ
ทาง SKI หรือว่าสกีเนี่ยเป็นอะไรกับทาง สาม เอ็ม ครับ
เออเราเป็นเอ่อ Official Partner ในในเรื่องออนไลน์นะครับแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ หมวดที่เป็นอุตสาหกรรม แปลว่า Warehouse ของเราเต็มไปด้วยสินค้า สาม เอ็ม ครับ <laughs> แล้วแล้วก็เต็มไปด้วยสินค้าเครื่องมือช่างเต็มไปหมดหลาย ๆ แบรนด์กว่ากว่า
ครับ
สองถึงสามร้อย แบรนด์ ถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มทำความสะอาด กลุ่มน้ำยา กลุ่มเบ็ดเตล็ด กลุ่มที่เป็นชิ้นชิ้นออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แทบจะหาได้ที่เราเยอะขึ้นเรื่อย ๆ แทบทั้งหมดครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม หรืออยากจะได้พวกเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ทาง SKI หรือว่า ski dot co dot th ได้นะครับผม
ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดนะฮะ จะเห็นช่องทางการติดต่อทั้งหมด เข้าไปเจอ สาม สี มีโทรศัพท์ มี ไลน์ โอ เอ แล้วก็มีอีเมล คุณเป็นองค์กรคุณติดต่อสีชมพู
ครับ
คุณจะซื้อไปขายคุณติดต่อสีส้ม เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องมีสต็อกติดต่อสีส้ม เอ่อ ถ้าเป็นคนซื้อใช้ชิ้นเดียว ซื้อใช้บางครั้งก็สีน้ำเงินทั่วไปครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณหนุ่มมากนะครับที่มาช่วยอธิบายกันนะครับผม
ยินดีมากๆครับพี่ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณสมครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับไปขัดรถกันครับผม <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากการล้างรถกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างรถ สาม เอ็ม สูตรผสมแว็กตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบก็พอก่อนที่เราจะล้างด้วยสบู่เราต้องมาฉีดน้ำให้รอบคันก่อนเพื่อเป็นการทำให้พื้นผิวชุ่มชื่นแล้วก็ต้องเป็นการล้างพวกฝุ่นแล้วก็พวกเศษมูลนกต่างๆออกไปให้หมดก่อนนะครับซึ่งถ้าเราจะขัดรถอยู่แล้วจริงๆเราใช้น้ำยาล้างรถสูตรไม่ผสมแว็กก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำยาตัวนี้เขามีแว็กผสมอยู่เขาก็จะล้างแล้วก็เคลือบเงาไปในทีเดียวเลยในการล้างรถให้ง่ายเราก็ใช้แปรงด้ามยาวในการเก็บพื้นที่ใหญ่ๆให้หมดก่อนนะครับและส่วนพื้นที่ที่เป็นขอบๆซอกๆผมก็จะใช้ฟองน้ำนะครับอันนี้ผมก็ใช้ของ สาม เอ็ม ฟองน้ำดูง่ายๆถ้าเป็นอย่างดีเวลาที่เรากดมันก็จะไม่ยุบแล้วก็เนื้อมันก็จะแน่นแล้วก็ละเอียดนะครับซึ่งโดยทั่วไปผมก็จะใช้ฟองน้ำเก็บตรงส่วนที่เป็นซอกหลืบนะครับแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นสันที่หน้าของแปรงล้างรถไม่สามารถที่จะแนบเข้าไปกับพื้นผิวได้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการล้างน้ำยาออกให้หมดเลยนะครับแล้วตอนที่รถยังเปียกอยู่ก็จะเป็นการลงดินน้ำมันล้างสีรถนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของ สาม เอ็ม เช่นเดียวกันหลังจากที่เราล้างแล้วสีรถมันอาจจะดูสะอาดดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลูบไปเนี่ยมันอาจจะมีการติดๆอยู่บ้างนะครับผมแสดงว่ามันมีสิ่งสกปรกที่มันฝังแน่นอยู่นะครับตอนที่เราลูบดินน้ำมันเราต้องให้พื้นผิวเปียกนะครับอย่าไปลูบตอนแห้งนะครับผมแล้วก็ลูบมาเป็นในแนวทางเดียวกันแบบนี้ตอนลูบเราไม่ต้องออกแรงกดเราลูบผ่านก็พอแล้วถ้าพื้นผิวลื่นแล้วก็แสดงว่าสิ่งสกปรกถูกเก็บออกมาแล้วนะครับหลังจากเสร็จแล้วเราก็เช็ดน้ำออกให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการขัดสีกันแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าบนสีก็จะมีรอยเพียบเลยทั้งรอยขนแมวทั้งรอยด่างรอยน้ำนะครับ ส่วนน้ำยาขัดของ สาม เอ็ม ที่ผมใช้จะมีอยู่ สาม แบบ ขวดแรกจะเป็นการขัดหยาบ อันนี้เฉพาะพื้นผิวที่มีรอยขนแมวเยอะๆนะครับ ก็จะใช้ขวดนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าพื้นผิวไม่ค่อยมีรอยขนแมวเป็นการขัดทั่วไปเราก็จะใช้เป็นขวดที่สองนะครับผม เป็นการขัดละเอียด แต่ถ้าต้องการให้สีรถดูสวยมากขึ้นไปอีก เราก็จะทำการขัดโดยใช้น้ำยาขัดละเอียดพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบ่งครึ่งแล้วเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าระหว่างด้านที่ขัดกับด้านที่ยังไม่ได้ขัดเนี่ยเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะขัดด้านนี้นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากน้ำยาขัดหยาบก่อน การใช้น้ำยานะครับ เราก็จะบีบลงไปที่แป้นประมาณเหรียญห้าบาทนะครับ แล้วเราควรจะแบ่งโซนการขัดนะครับ ผมอย่างเช่น ผมจะขัดฝั่งนี้ก่อน ผมก็จะเอาน้ำยาแต้ม แต้ม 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 แล้วก็ทำการลูบถูๆนะครับผม ตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำยากระเซ็นเฉยๆนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มที่เบอร์หนึ่งก่อน แล้วเราอาจจะใช้ฟองน้ำที่หยาบปานกลาง หรือว่าจะใช้เป็นขนแกะก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่ลูบน้ำยาทั่วแล้วเราก็ทำการขัดเลยนะครับ เครื่องขัดที่ผมใช้ก็จะเป็นระบบข้อเหวี่ยง ซึ่งก็จะเหมาะกับมือใหม่ เพราะว่าเราสามารถที่จะไปช้าๆได้นะครับ แล้วก็จะรักษาสีรถ เทคนิคของการใช้เครื่องขัดแบบข้อเหวี่ยงก็คือเราต้องไปช้าๆ ถ้าเกิดว่าเราไปช้าๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะขัดเสร็จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การขัดตอนหนึ่งพื้นที่เราก็จะนับเป็นรอบ อย่างเช่นผมขัดจากข้างล่างขึ้นบนเป็นหนึ่งรอบ แล้วก็จากบนลงล่างก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนหนึ่งพื้นที่เนี่ยเราก็จะขัดสี่รอบ แล้วก็ในระหว่างที่ขัดขึ้นหรือลงเราก็ต้องขัดไปทางซ้ายทางขวาช้าๆด้วยให้มันครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เราขัดเนี่ยเราต้องให้หน้าสัมผัสของแป้นขัดทาบไปกับพื้นผิวของสีนะครับ คือเราอย่าขัดอย่างนี้ เราอย่าขัดอย่างนี้นะครับ ให้หน้าสัมผัสเต็มๆอย่างนี้มันถึงจะขัดได้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะขัดสีเราจะมีข้อควรระวังสองอย่างก็คือ หนึ่ง เราต้องล้างรถให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ สอง คือเราต้องขัดตอนที่สีรถแห้งแล้วก็ไม่ร้อน ถ้าสีรถร้อนอยู่อย่างเช่นไปตากแดดจัดๆแล้วมาขัดเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สีรถอาจจะเสียได้ เราจะเห็นความแตกต่างได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ข้างที่ยังไม่ได้ขัดเรายังเห็นรอยเป็นริ้วอยู่เลย ส่วนข้างที่ขัดแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเรียบขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมรอยริ้วๆก็จะหายไป ขั้นตอนนี้ถ้าเราขัดด้วยขนแกะมันอาจจะมีรอยขนแกะอยู่บ้างนะครับ ผมเราก็จะไปเก็บที่ขั้นตอนที่สองกัน หลังจากขัดหยาบไปแล้วเราก็จะใช้เป็นน้ำยาขัดละเอียดต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นแผ่นขัดแบบวาฟเฟิลอีกอันหนึ่งที่เป็นหยาบปานกลางเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าแป้นขัดตรงนี้จะขนาด ห้า นิ้ว แต่ว่าตรงแผ่นขัดเนี่ยต้องเป็นขนาด หก นิ้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เราติดเข้าไปแบบนี้ จะเห็นว่ามันจะยังเหลือขอบนะครับ ผมทำให้ขอบตรงนี้ไม่ไปขูดกับสีรถนะครับ แล้วก็การขัดของน้ำยาตัวนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม เราบีบลงไปที่แผ่นขัด แล้วก็แต้ม แต้ม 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 ลงมาเป็นพื้นที่นะครับ แล้วก็ลูด เหมือนเดิม การขัดแล้วก็ขัดเหมือนเดิมเลยนะครับ สี่รอบเหมือนกัน ไปช้าๆ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งน้ำยาขัดรถของ สาม เอ็ม ทั้ง สาม ขวดนี้เวลาที่เราขัดไปมันก็จะไม่ออกเป็นน้ำเหนียวๆ แต่ว่าพอขัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผงนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราขัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเงาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่เราขัดรอบสองไปแล้วสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยก็คือสีมันจะดูสดใสมากขึ้นนะครับ ซึ่งริ้วรอยจากรอบแรกมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาที่รอบสองเนี่ยสีมันก็จะดูสดใสมากขึ้นกว่ารอบแรกนะครับผม การขัดโดยทั่วไปเราอาจจะจบที่ขั้นตอนนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขัดให้มันละเอียดมากขึ้น เราก็จะใช้เป็นน้ำยาขัดละเอียดพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องใช้ฟองน้ำที่นุ่มแล้วก็ละเอียดด้วยนะครับ ส่วนวิธีการขัดก็เหมือนกันเลย ถามว่าขั้นตอนนี้จำเป็นแค่ไหนผมให้อย่างนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถสีเข้มอย่างเช่นสีดำ สีน้ำเงินเข้ม สีแดง ผมว่าจำเป็นในการขัดละเอียดพิเศษอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าเป็นรถสีอ่อนอย่างเช่นสีขาวสีเงิน ขั้นตอนนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมาก หลังจากที่ขัดแล้วเราก็จะเห็นเป็นฝ้าบางๆที่อยู่บนพื้นผิวนะครับผม คราวนี้ให้เราเอาผ้าไมโครไฟเบอร์มา แต่ว่าเน้นย้ำว่าต้องเป็นผ้าที่สะอาดแล้วก็แห้ง หรือว่าเป็นผ้าผืนใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ามีแท็กแบบนี้ก็ดึงทิ้งไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะพับสองทบแบบนี้ คราวนี้ก็เริ่มเช็ดได้เลย ซึ่งตัวน้ำยาเนี่ยมันก็จะแห้งเป็นแป้งเลยนะครับผม การทำแบบนี้ก็คือเราก็จะเช็ดน้ำยาออกไป แล้วเราก็จะได้พื้นผิวที่ใสเป็นกระจกเลยนะครับผม แค่นี้เราก็จะเห็นความต่างที่ชัดเจนแล้วนะครับ ถ้ารถของเพื่อนๆเป็นรถสีเข้ม การขัดด้วยน้ำยาขัดละเอียดพิเศษก็จะช่วยดึงความสดใสของสีออกมาได้เยอะมากเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบเงาของ สาม เอ็ม ก็จะมีอยู่ สอง แบบก็คือเป็นแบบครีมแว็กแบบนี้ หรือว่าเป็นแบบสูตรครีมแบบน้ำแบบนี้นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ต่างกันไหม เรื่องประสิทธิภาพผมมองว่าพอๆกันนะครับ แต่ว่าแบบขวดเนี่ยจะใช้ง่ายกว่าหน่อย สำหรับการเคลือบเงาจริงๆแล้วเราจะใช้เครื่องขัดก็ได้ แต่ว่าผมชอบใช้มือมากกว่าเพราะว่าจะได้ชั้นเคลือบที่หนากว่านะครับ แล้วก็ทาแว็กเป็นวนๆเป็นก้อนหอยแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเรามีการขัดรถเราต้องมีการเคลือบด้วยทุกครั้งนะครับ เพราะว่าจะเป็นการปกป้องสีรถให้สามารถเงางามได้นานมากขึ้น หลังจากที่เราลงเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้สักครู่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นฝ้าขึ้นมา หลังจากที่เรารอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็มันขึ้นฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แห้งเอามาลูบอีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการเก็บแว็กออกให้เรียบร้อยนะครับผม เราจะรู้สึกเลยว่าพื้นผิวรถของเราจะลื่นแล้วก็เงามากๆเลยนะครับ ผมลองเอามาจอดกลางแจ้งเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าที่ดูข้างที่ขัดเคลือบแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างกันเลยนะครับผม ตรงนี้มันก็จะสีฉ่ำแล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ ตรงฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะยังหมองๆอยู่ ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเลยระหว่างข้างที่ขัดเคลือบแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ความฉ่ำของสีความสดใสของสีแล้วก็พวกริ้วรอยเนี่ย ต่างกันมากเลยนะครับ ก็ไม่เฉพาะน้ำยาล้างแล้วก็ขัดเคลือบรถนะครับ สินค้าของ สาม เอ็ม แล้วก็เครื่องมือต่างๆ เราก็สามารถที่จะหาซื้อได้จากเว็บของ SKI หรือว่าสกีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในนั้นก็จะมีสินค้าเยอะแยะไปหมดเลย ราคาดีแล้วก็ส่งเร็วด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ